สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 6 ธันวาคม 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 4 กับ 7 2 0 2 1 2 4 2 5 2 7 2 9 นะคะ 50 51 52 54 56 57 59 นะ จับคู่ก็ 2 5 5 2 2 4 4 2 5 7 7 5 7 2 2 7 2 7 0 5 7 2 7 2 9 5 7 4 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ 2 4 5 2 4 7 2 5 7 เนาะ หรือจะ5 7 1 5 7 3 5 7 9 2 4 0 2 4 2 2 4 6 2 4 8 อย่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วแต่เพื่อนๆจะจับนะ หันเอา4ตัวเนี่ย ต่อไปบ่าย 1 กับ 4 3 กับ 6 1 0 1 1 1 1 3 1 4 1 6 1 7 1 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 6 4 7 4 9 นะ 1 4 2 1 3 4 4 3 6 แล้วก็360 นะคะ จับคู่ก็ 1 4 4 1 1 3 3 1 1 6 6 1 4 6 6 4 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืม เช้าก็บ่ายจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอานะ โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ